เอา ฝนตกเช้าก็เป็นแดดแอมแซมอีกแล้วพี่น้อง แดด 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 มาดูพ่อสารคามเนาะ พ่อสารคามนี่ก็ว่ามันคักเติบอยู่ ฉายาหลักร้อย แต่พักหลังมานี่บ่ไปร้อยเด้พี่น้อง มา 10 มา 10 อันนี้ร้อย ร้อย ร้อย 10 หน่วย ร้อย ร้อย มาทั้ง 10 มาทั้งหน่วยแหละตัวนี้ ตัวนี้มาทั้ง 10 ทั้งหน่วยตัวนี้ โอ้ มาทั้งร้อยทั้งหน่วยตัวนี้ ร้อย หลุด หลุดไปล่าง หลุดไปล่าง ก็มาร้อย ร้อย ร้อย 10 10 หลุด อ่ะ หลุด หลุดขาดตัวนี้ โอ้ หลุดไปล่างคือเก่า บ่ทันขาดจักงวด บาดนี้ก็มาหน่วยร้อย ก็มา 10 อ่ะ พ่อสารคาม จักงวดละเหรอ พ่อสารคามก็ได้ ก็ว่ามันยาวเติบอยู่เด้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 งวด หลุดลงล่างสาม บ่ทันได้หลุดขาดจักงวด 16 งวด หลุดลงล่างสาม ของเจ๊ตอง 19 งวด บ่ทันได้หลุด ของพ่อสารคาม 16 งวด หลุดลงล่างสาม ถือว่าแม่นคัก แม่นคักของพ่อสารคาม แม่นคักอยู่ เพราะว่าตัวเลขนี่เที่ยสิคำนวณออกมาได้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่ แม่ครัวว่าบ่ธรรมดาพี่น้อง ไม่ธรรมดาเนาะ อ่ะ เจ๋ง เอา ก่อนอื่นกว่าสิมาพบพ้อของพ่อสารคาม มีเอฟซีคอมเมนต์มา ขอคนชัยภูมิเด้อ 10 ล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์นี่ 10 ล่างมาหนึ่งตัว งวดที่ผ่านมา มาเนาะ งวดที่ผ่านมา มาพี่น้อง มา 3 เพิ่นก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาอยู่ วิ่งล่างเงินแสนแม่ครัว 3 กับ 4 แม่ครัวมันไปฟัน 4 ผิด ค่อยๆ ตามกันเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างแม่นๆ บนล่างเดินดี ประกบคู่กัน เข้า 31 เข้า 31 เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เข้า 31 พี่กรณ์ กทม. หน่วยบน 056 รอเด้อพี่น้องเด้อ เซียนมดหาดใหญ่ วิ่งล่าง 1 กับ 4 อ่ะ เสียมาใส่กันกับของเงินแสนแม่ครัวนี่ล่ะ ของเซียนมด บาดนี้ปู่ 38 นี่ แม่ครัวสิว่าจั่งซี้เด้ คันสิโทรหาเพิ่นมื้อนี้ สิลองโทรอยู่มื้อ เป็นหยังปู่คือเอาหน่วยออกมาก่อน สิว่าจั่งซี้ล่ะ ต้องเอา 10 ก่อน บนนี่ ต้องวาง 10 ก่อน แต่ค่อยมาวางหน่วย มันค่อยสิจับถืก ก็เลย <laughs> สิว่ากับปู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นก็วิ่งบนมา 3 กับ 5 เนาะ สิโทรหาเพิ่นอยู่มื้อนี้ แม่เพชรบูรณ์เข้าตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้มาเลขสี่ตัว มหัศจรรย์นี่บ่พลาดจักเทื่อ 3571 เข้าที่ 31 เห็นบ่พี่น้อง ของเพิ่นสี่ตัวนี่เป็นบนล่างหมุนกันเด้พี่น้อง สี่ตัวเป็นบนล่างหมุนกัน ผู้ใดรอแม่ยโสเด้อ รอซะก่อน รอ แม่ครัวยังบ่ทันได้โทรหาแม่ยโสอยู่ รอซะก่อน เอา ชุดวินสูตรคุณตาให้มานี่ก็เข้าเด้พี่น้อง เห็นบ่ วิน 6 กับ 5 เข้า สองตัวมาตัวนี่ก็เข้า เสียดายคนละหารทราย เพิ่นบอกให้เฮาวิ่ง 6 ให้เล่นบนนี่ให้เล่น 6 กับ 1 เพิ่นให้ 66 ก็มาออก 65 เพิ่นว่า 65 56 มันออกแล้ว เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบ่ให้มา เพิ่นก็เลยบ่จับให้ เพิ่นว่า 65 56 มันออกแล้ว ผู้ใดก็ว่าออกแล้วคือกันล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เซียนนาปูให้ 65 ล่างไปออกบน อ้าว รอติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ รอติดตามกันว่าผู้ใดจะมาก่อน ผู้ใดมาก่อนมาลุนก็ลงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็อดใจรอ แม่ครัวก็ถ่าคือกันล่ะ แม่ครัวถ่าหยัง แม่ครัวนี่ถ่าเอาเลขมาประกบให้พี่น้องเอฟซีคือกันนั่นล่ะ แม่ครัวก็ได้ อ่ะ มาเบิ่งพ่อสารคามบาดนี้พี่น้อง พ่อสารคาม เด่นมาแล้ว พ่อสารคามนี่เคยส้นกันมาหลายงวดเด้ คือจัง 969 นี่เพิ่นมาออก 6 699 นี่ก็มาออก 6 366 นี่ก็มาออก 3 141 นี่มาออก 4 ตัวชนบ่ใครมาเด้พี่น้อง อ่ะ รอบนี้ชนกันบ่ มาเบิ่ง พ่อสารคาม เฮ็ดให้ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิบ่เห็น 141 พ่อสารคาม เฮ็ดตัวใหญ่ๆ เพิ่นจะบ่เห็น 141 พ่อสารคาม เด่นบนเด้อพี่น้องเด้อ เด่นบน 16 งวด หลุดลงล่าง 3 เข้า 13 งวด แม่นมากพี่น้อง ถือว่า 16 งวดนี้หลุด 3 เพราะว่าหลุดก็หลุดลงล่าง แต่ว่าบ่ทันได้หลุดขาดเนาะ เอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อสารคาม อ่ะ ตัวเลขสิเป็นจังไดมาจังได ให้พี่น้องเก็บไปไว้พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาก่อนลงทุน อย่าลืมว่าไม่มีใครเต็ม 100 เปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเต็ม 100 เปอร์เซ็นต์ สำหรับสูตรคำนวณ สูตรคำนวณทุกสูตรย่อมมีเข้ามีหลุด ให้ทุกท่านเก็บไปไว้พิจารณา พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ให้ทุกคนโชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดหัวใจให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ